อ่าละครับตอนนี้ในแมพ ANIME BRAWL ALL OUT ตัวละครที่มารีวิววันนี้ก็คือกอนห้าดาว เป็นตัวละครใหม่ที่มาในอัปเดตครั้งนี้ สำหรับ stat พื้นฐานของกอนห้าดาวเลเวลยี่สิบห้าเนี่ย damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เลือด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก damage ulti อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ damage เก็บ ulti อยู่ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด speed ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ก่อนจะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับการโจมตีปกติของกอนมีอยู่สองรูปแบบ การโจมตีด้านไหนเป็นการปล่อยบอลพลังงานไปด้านหน้า ทำ damage แบบแนวตั้งซึ่งสามารถโดนตัวละครสูงสุดได้ถึงสองตัว damage ที่ทำก็จะประมาณ สองถึงสามร้อย ส่วนการโจมตีที่สองเนี่ยก็เป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีใส่ศัตรูนะ damage ที่ทำเนี่ยก็จะประมาณ สามถึงสี่ร้อย ulti กอนร่างแรกจะเป็นการแปลงร่าง ซึ่งการแปลงร่างเนี่ยจะ buff damage ให้ตัวเองเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ฮิตถึงการแปลงร่างจะหายไป กอนร่างสองเนี่ยมีการโจมตีแค่รูปแบบเดียวนะก็คือการพุ่งเข้าไปทำ damage ใส่ศัตรูแบบ เอ โอ อี ทั้งทีมเลยนะ damage ที่ทำเนี่ยก็จะประมาณ สามถึงสี่ร้อย ในทางด้าน ulti ของกอนร่างสองเนี่ยจะเป็นการพุ่งเข้าไปทำ damage ใส่ศัตรูทั้งทีม damage ที่ทำก็จะประมาณ สี่ถึงห้าพัน นอกจากนี้ ulti ของกอนเนี่ยยังทำ damage แบบเผาไหม้ด้วยสำหรับ passive ของกอนเนี่ยหลังจากกอนกลับไปร่างเดิมแล้วเนี่ยกอนจะเหลือเลือดแค่หนึ่งแต่ก็แลกมากับการที่กอนจะเก็บ ulti เร็วขึ้นโดยการเก็บ ulti ของกอนเนี่ยเมื่อกอนโจมตี หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยกอนก็สามารถเก็บ ulti ได้เลย ซึ่งถ้าจะเล่นกอนเนี่ยแนะนำเอามาคู่กับซูนาเดะน่าจะดีที่สุด ก็จบประสบการณ์รีวิวกอนห้าดาว เป็นตัวละครที่ เอ โอ อี ค่อนข้างโหดมากนะสำหรับห้าดาว กอนน่าจะเป็นตัวละครที่มี ulti เร็วที่สุดในเกมแล้วล่ะ